สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่สองร้อยสิบหกนะครับ อี พี ที่สองหนึ่งหกนะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับพี่ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเก่าๆนะครับพี่ด้านหลังโรยแร่นะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ พระคงลำพูนนะครับ เนื้อดินนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ พระนางพญาเนื้อดินลงรักนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆพุนๆนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ พระกิ่งสังกระจายนะครับ เนื้อโลหะกระไหล่ทองนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับสมเด็จบางขุนพรหมลงรักนะครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าพุนพุนนะครับพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับหล่อโบราณพระไพลีพินาศนะครับ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ หล่อโบราณนะครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับพระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ หลังยันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับหนุมานหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ใต้ฐานตอกโค้ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียลาภผลพูนทวีนะครับพี่ เนื้อกระไหล่ทองนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับ พระยอดธงหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆพุนๆนะครับ เนื้อแก่งๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับพระสังกระจายเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่าๆนะครับพี่ด้านหลังจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับพระคงลำพูนเนื้อดินนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ พระหัวใจกำแพงนะครับ เนื้อดินเก่านะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับพระสังกระจายหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ปีพศสองสี่เจ็ดแปดนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดทองนะครับพี่ พิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับ ใส่ตลับพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับพระขุนแผนใบพุทรานะครับ เนื้อดินนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้นะครับพี่ เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พระท่ากระดานหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วนะครับ ปิดทองนะครับพี่ เนื้อเก่าๆนะครับ เป็นพระกุนะครับพี่ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับพระสังกระจายหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วนะครับ ปิดทองนะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วเก่าด้านหลังลายผ้านะครับ ก็ครบทั้งยี่สิบแปดรายการแล้วนะครับดูแลชอบหรือถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับหรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ